ก็ rebound ให้ชื่นใจนะฮะ
เออ rebound เป็นยังไงบ้างฮะ
เดือนนี้ก็เหลือวันหนึ่งก็คงจะไม่หลุดนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
1342ลงไปนะฮะก็เรียกว่า
จุดอันตราย
รอดไปอีกเดือนหนึ่งนะ
อืม
แต่เดือนหน้าก็ไม่รู้นะแต่สัญญาณก็รอดูแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ว่า1พฤศจิกาแล้วจะเป็นยังไงนะคือตอนนี้ยังเป็นแค่ rebound ในขาลงปกติ
ค่ะค่ะ
นะขาลงปกติเนี่ยนะ ยังไม่ได้บอกว่าจะ rebound ได้แล้วก็ สามารถที่จะ เป็นคลื่นใหม่อะไรเงี้ยอย่าง
อ่าอ่ายังไหลอยู่
นะฮะ แต่การเล่น TFEX ก็ต้องลองมาแต่วันศุกร์นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำให้ลองมาแต่วันศุกร์นะครับ
อ่า ค่ะ
TFEX ก็ยังดูดีหน่อยนะฮะยังพอได้บ้างนะฮะถ้าใครลองมาตามพี่ก็853นะฮะ
อืม ค่ะ 853
ตอนนี้ก็ผ่าน 8แล้วก็ break trend ละ break trend ก็แนวต้านต่อไปก็ประมาณนี้874นะครับ ใครจะเอาเยอะก็ลุ้นไปนะฮะ stop ก็อยู่ที่ 862.3 นะฮะ ใครจะเอาเยอะก็ลุ้น 862.3 ก็ยังลุ้นต่อได้อยู่นะวันนี้ไม่ได้มีอาการอะไรว่าจะลงนะฮะ มาจาก การลงมาแล้วก็เป็น oversold divergence นะฮะ
ค่ะค่ะ
การ rebound ถ้าตามกฎก็เขาเรียกว่า rebound ก็ต้องผ่าน 868 868เนี่ยก็คือเส้น moving 10 วันเนี่ย คำว่า rebound ต้องผ่านนะครับแต่ถ้า reversal อ่ะไม่ผ่านนะต้องลงก่อนนะครับ
ค่ะ
rebound ก็ต้องผ่านไปได้ถึงไหนล่ะ ช่วงการลงแรกๆก็จะเด้งได้ถึงสี นี่เลยส
อืม
ีม่วงเนี่ยนะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็อาจจะเก่งๆก็ได้แค่สีแดง75 day นะ
สีแดงจะใช่
อันนี้ก็อาจจะได้แค่25นะก็ถือว่าเป็นบุญคุณแล้วนะ886อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ดูเป็นการ rebound นะ volume ตลาดก็ไม่ได้ support อะไร
กลับสามารถกลับตัวได้ไหม <laughs> ถามคุณครับ กลับสามารถกลับตัวได้ไหม
อย่าเพิ่งฝันนะฮะ ก็
ค่ะ
คือไม่อยากให้ฝันมันจะกลับตัวว่า time frame มันเนี่ยนะ มันยังอยู่ในขาลงนะครับ
อืมใช่
คือถ้าเราจะบอกว่ากลับตัวมันถึงว่า time frame มันเนี่ยนะครับมันอยู่เหนือสัญญาณแล้วมันปรับฐานเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยคุณม่อนดูนะเนี่ย นะครับมันอยู่เหนือสัญญาณ เห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ABC อยู่เหนือสัญญาณแล้วมันปรับฐานเนี่ยอันนี้เยอะนะ
อืม
45 45ลงมา39เนี่ยลงมาเยอะอันเนี้ยกลับตัวได้ไหมอาจจะบอกว่ากลับตัวได้แต่ถ้าคุณเห็นเทคนิคแบบนี้นะ มันไม่มีการกลับตัวเลยหรอกครับมันแค่ rebound
ค่ะค่ะ rebound เนาะ
มันแค่ rebound ก็ rebound ในโซนของขาลงตรงนี้ นะครับคำว่า rebound ก็ส่วนใหญ่ก็สัก10 week ไหมเห็นไหมครับแรกๆก็จะ
อืม
rebound เหนือนะฮะก็เริ่มจะไม่ได้ทีนี้เอา rebound สัก45ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ดูเป็นแค่นี้ก่อน นะครับ
ค่ะค่ะ
ดูเป็น rebound ก่อนนะฮะ ถ้าในระบบ4บวก1ก็บอกว่า มันไม่ได้บอกให้ถือนะ
ค่ะค่ะ
<laughs> มันบอกว่า rebound ใน time frame สั้นที่ time frame day เนี่ย นะครับ
อืม
ไม่ได้ให้ถือนะ ให้เล่นไปตามแนวรับแนวต้านไปนะฮะ นะครับ rebound ไปก็หาแนวต้านแล้วก็ขายไป แนวต้านต่อไปก็45อะไรเงี้ยนะครับ
อ่า rebound ใช่เนาะ
เป็น rebound อยู่
อ่า
คือถ้าจะกลับตัวขึ้นต้องใช้เวลาเป็นเดือน
อ่า ค่ะค่ะ
ครับ
อ่าก็เป็นแค่ rebound เนาะยังกลับตัวไม่ได้นะแค่ rebound นะฮะโอเค
ยังครับ ไม่ได้ยังไม่กลับตัวกลับใจ ยัง
โอเค ส่วนโอ้ EA B กริม GPSC ลงเสด็จทุเรียง
ลงเสร็จหรือยังก็คิดว่า ยังไม่เสร็จนะครับเพราะหุ้นที่ลงได้ขนาดเนี้ยนะฮะ
อืม
ก็ ต้องพูดคือถ้าเป็นขาขึ้นอยู่ก็จะไม่ลงมาขนาดนี้นะไอ้200 มันเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่เอาไว้หลุดก็จริงนะฮะก็ต้องรอว่าเมื่อหลุดไปแล้วเนี่ยถ้าจะกลับมาเล่นใหม่
ค่ะค่ะ
ในแง่ของเทคนิคนะครับมันถึงคนที่ไม่ดูพื้นฐานเลยเขาต้องกลับมายืนเหนือ200มันก่อน นะครับถ้าเรารู้แบบนี้คนที่เล่นข้างล่างเนี่ยเห็นครับว่ามัน
อืม
เป็นเรื่องพื้นฐานนะ
upside
มันเป็นเรื่องพื้นฐานนะมันมี downside ที่ไม่จำกัด
อืมเปลี่ยนพื้นฐาน
ใช่ก็เลยเห็นว่า time frame ระยะยาวระยะกลางเนี่ยก็ยังลงทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครซื้อมาตาม frame ระยะสั้นเนี่ย ก็ต้องซื้อมาเพื่อขายไม่ใช่ซื้อสะสม นะครับ
อืม แบบเด้งขายใช่ไหมคะพวกนี้ซื้อจากตรงนี้
คือถ้ามันเป็นหุ้นปั่นเนี่ยมันก็
ค่ะ
แบบวิเคราะห์ไม่ได้แต่เป็นหุ้นพื้นฐานแสดงว่ามันเกี่ยวกับพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับพื้นฐานแล้วว่า
อืม
คนที่ถืออยู่เขารู้ว่าพื้นฐานมันไม่ดีอ่ะมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะ
เปลี่ยนพื้นฐาน ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม หุ้นโรงไฟฟ้านั่นเอง
ก็เรื่อง rebound ไฟฟ้าที่พี่พูดถึงเอ็กโก้นะฮะมันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะตัวเดียวค่ะค่ะค่ะ
ครับที่พี่พูดถึงสัมมนาเมื่อวันเสาร์ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ที่พูดฟังอ่ะที่ดูมันไม่เหมือนกันนะครับ ครับมันลงมาก็จริงอ่ะแต่นี่มันเริ่มยกนะฮะ มันเริ่มยก คือมันไม่ได้แบบว่า ทิ้งดิ่งอ่ะใช่ไหมฮะ
อื ม
time frame สั้นมันเริ่มยก time frame week อ่ะมันเริ่มยืนได้ มันเริ่มยืนได้ เนี่ยมันเริ่มยืนได้มันเริ่ม divergent ใช่ไหมมันเริ่มมา
ค่ะค่ะ
oversold oversold divergent อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอาจจะเข้าไปพิจารณาดูได้นะครับว่าเอ๊ะ bottom ผ่านไปหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เข้าเขต oversold แล้วใน time frame เนี่ยแล้วก็ลงมาจากเนี้ย400อ่ะนะฮะ400ลงมา100กว่าไม่สำคัญแล้วก็ไปดูไปแกะงบดูนะฮะว่างบ มันมีปัญหาอะไรยังไงเงี้ยแล้วก็ไปแกะงบดูว่านะ ก็ไปหาเหตุผลนะว่ามันคืออะไรทำไมมันถึงลงแบบนี้มีปัญหาอะไรทำลงแล้วก็ปัญหานั้นมันหมดไปหรือยัง
ค่ะ อืม
ครับ ถ้าหมดไปแล้วมันก็คือหมดนะฮะมันก็อาจจะเป็น bottom อันนี้ก็พิจารณาว่าเป็น bottom แต่เมื่อกี้ถ้าเราดู BGRIM GPSC มันยังไม่ได้ bottom ไหม อันนี้
อืม
อาจจะ bottom ไปแล้วนะคำว่า bottom นะได้หลุดเหมือนกันนะครับแต่ bottom หรือยัง นะครับ
ตัวเอ็กโก้เหรอฮะ bottom ไปแล้ว
อันนี้เราบอกไม่ได้แต่ถ้าพี่ดูจากพื้นฐานที่ตามวิธีที่พี่ดูอ่ะพี่ขอ
อ่าอ่า
confirm จากฝ่ายวิเคราะห์ก่อนว่ามัน bottom หรือยัง
ค่ะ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 ตามพื้นฐานแต่ทางเทคนิคนะฮะทางเทคนิค
นะครับ แต่เทคนิคมันบอกว่ามันอาจจะมันไม่เหมือนบีกิมแล้วไงมันเริ่มสู้
ฮะ
อย่างนั้นมันอาจจะ
อืม
rebound มันก็จะ rebound ได้ดี125อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วถ้าไม่หลุด115ก็มันก็จะเริ่มยืนออกข้างหลังจากลงมาจาก400นะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกเริ่มยืนได้แบบนี้
อืม ส่วน SCGP เป็นขาลงใช่ไหมครับ
ภาพใหญ่ของ SCGP ไปขาลงนะฮะแต่ก็
อ่า
จะหยุดไหมหยุดการลงได้ไหมก็คือพรุ่งนี้ต้องปิด3725นะครับ
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ time frame มันก็จะทำ new low นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ทำ time frame new low ก็ต้องลุ้นไปอีกเดือนหนึ่งลุ้นไปทีละเดือนนะฮะลุ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
หลุดไปเนาะ อ๋อมันหลุดอืม
เป็นขาลงคำว่าขาลงไม่ถึงเนี่ยการทำเนี่ย การหลุด60.50 บาทเริ่มเป็นขาลงในระยะยาวนะฮะ
ค่ะ
หลุดแล้วก็จะเป็นขาลงระยะยาวระหว่างลงระยะยาวระหว่างระยะกลางก็จะเด้งขึ้นเด้งไปเด้งมานะครับ แล้วก็ เวลาลงแล้วก็คือลงระยะยาวแล้วก็ลงมาจน MACD ตัดศูนย์นะเขาบอกอันนี้ลงจริงแล้ว นะครับลงจริงแล้วเนี่ยแล้วจบเมื่อไหร่อันนี้ก็ต้องรอแล้วนะครับ
อ่า
ในระหว่างทางของการ rebound นี่ก็เป็นการ rebound เพื่อที่ แสดงว่าเป็นขาลงที่จะกลับเป็นขาขึ้นได้เมื่อไหร่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องรอจนกระทั่งอย่างน้อย time frame มันเนี่ยมันได้อยู่เหนือสัญญาณขึ้นไปเป็นลำดับแรกนะฮะ นะครับแล้วก็อาจจะเกิดสัญญาณ double bottom อะไรใน time frame ที่ระยะกลางมานะฮะ
ค่ะ
ครับนี่ก็ยังถือว่ายังเป็นขาลงในทุก time frame แต่มีสัญญาณ rebound จากสัญญาณซื้อ ตรงนี้ขึ้นมาซึ่งการ rebound อาจจะ rebound ได้นะครับ ไปถึงจุดที่หลุดก่อนลงเนี่ยนะฮะก็ประมาณ37นะครับแต่พรุ่งนี้ทำปิดได้3725ก็ไม่ถึงว่าเนี่ย
ค่ะ มันยาว
3725 เนี่ยต้องปิดให้ได้ ถ้าปิดได้ก็ไม่ถึงว่าระยะยาวเนี่ยไม่ได้ทำ new low นะเขาเรียกชาร์ตไม่ได้ทำ low แม้ indicator จะ
ค่ะ
low เนี่ยก็ยังมีความหวังในเดือนต่อไปว่าถ้าไม่หลุดเนี่ย bottom อาจจะผ่านไปแล้ว
ค่ะ อืม
อธิบายได้ประมาณ
อ่าก็ลุ้นไป อ่าลุ้นไป
ใช่แล้วก็ไปดูกำไรกำไรก็ไม่ได้ขาดทุนนะ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้ขาดทุนนะไม่ได้บริษัทไม่ได้ขาดทุนนะครับบริษัทก็แค่กำไรลดลง
ค่ะ
แต่แนวโน้มของกำไรก็อาจจะยังไม่ดีขึ้นก็ต้องไปดู
อ่า
PE ต่อว่า PE เท่าไหร่
ค่ะ
ประมาณนี้
KBank KBank SCB ทรงไหนดีกว่ากันฮะ
ก็ทั้งสองตัวเป็น pattern ที่เขาเรียกว่าเป็น ขาลงก่อนนะฮะแต่ใน SCB เราเห็นตัว KBank จะเห็นว่า ระยะยาวเนี่ยที่ลงมาเนี่ยมันเริ่มที่จะโค้งขึ้นนะ
ค่ะยืน
ครับแต่มันยังนะฮะไม่สามารถที่จะเป็นขาขึ้นได้นะฮะ ก็เขาเรียกเริ่มยืนยืนมานานแล้วนะยืนมานานแล้วนะครับ อันนี้จะเห็นว่า time frame week เนี่ยก็บอกว่า ก็ถือมาแล้วก็มีการ divergence เกิดขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบแนวนี้ 133.5 นะก็ขึ้นมาทดสอบแล้ว
ค่ะ
นะครับส่วนนี้ก็จะมีความผันผวนอยู่ นะครับ volume เริ่มเข้าแต่ตรงนี้อันนี้ก็ ชนตรงนี้แล้วนะฮะ จะขึ้นต่อไปไหม135อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าผ่านไปได้นะครับนี่นะฮะผ่าน132ไปได้นะฮะ132ปิดได้ในสัปดาห์นี้ก็ลุ้นในสัปดาห์ต่อไปว่า ก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านต่อไปครับ วิธีลากเส้นดูก็ดูง่ายๆนะครับเป็น
ค่ะ
slope ลงนะฮะ
อืม
slope เริ่มที่จะ เริ่มจะ ไม่ชันแล้วก็ slope เริ่มขึ้นเห็นไหมฮะ นะ
ค่ะ
แสดงว่ามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้ ตามทดสอบตามแนวต้านต่างๆนะ คือดูดีขึ้นดูดีขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
SCB เนี่ยก็เป็นตัวที่ตกลงมาจากสวรรค์นะฮะแต่ถ้าดูเทคนิคสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะฮะไอ้ตัวนี้ยังคว่ำลงอยู่นะฮะ
อืม
ระยะยาวยังคว่ำลงไม่ถึงว่าเมื่อกี้ ไอ้
แบงค์อืม
แบงก์มันหงายขึ้นแล้วไม่ถึงว่ามีแรงซื้องัดขึ้นแล้วนะครับคือสร้างฐานได้ละSCB ก็ลงมาก็อยู่ในคล้ายๆกับ KBank นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการที่จะสร้างฐาน นะครับวันนี้ถ้าจะถามว่าKBank จะขึ้นไป140กับ SCB จะขึ้นเนี่ย
อืม
ก็สามารถขึ้นได้ทั้งสองตัวถ้ายืนได้แต่ KBank เนี่ยยืนได้แล้วนำหน้าไปแล้วถ้าจะไป KBank จะน่าจะดูดีกว่าในช่วงนี้ นะครับ
ค่ะ
ส่วน SCB ก็ต้องยืนสร้างฐานต่อให้ได้ก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วถึงจะ ขึ้นตามไปถ้าไม่หลุดโลที่เคยลงไป 9550 ก็จะมาสร้างฐานเหมือน KBank ในช่วง 125 นะครับก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
KBank ก็ยังดูดีกว่าในแง่ของแนวโน้มนะครับ
ค่ะ
คือ SCB มีโอกาสลงข้างล่าง ที่ไป 100ไป95เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ได้มากกว่า KBank ที่น่าจะขึ้นไป135เนี่ย
ค่ะ
ครับ
อืม ได้ค่ะอ่ะไปดูทองคำเลยนะคะพี่นิพนธ์ค่ะ
ทองคำก็เป็นไป ตาม เทรนด์อยู่นะฮะ เป็น uptrend ละนะครับ เทรนมานานแล้วล่ะนะครับ time frame มันจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังสัญญาณยังดีทั้งหมดนะฮะขึ้นมาแล้วก็ พักนะขึ้นมาแล้วมาพักแล้วนะ พักใน time frame day เนี่ย day นี้พักนะฮะก็จะมีแนวรับที่1970นะครับแนวรับของแท่งเทียนก็1976นะฮะปรับฐานแรงก็หลุด ไม่น่าหลุดนะฮะ แนวรับจะเป็น1976นะครับ ไอ้นี่ขึ้นมา time frame สั้นเข้าเขต overbought แล้วก็จะมีการปรับฐาน ใหญ่หรือเปล่านะใหญ่ไหมนะฮะ อันนี้บอกว่าการขึ้นมาจาก1950เนี่ย เริ่มมีสัญญาณ divergence หลายที่แล้วนะครับให้ระวังอาจจะมีการปรับฐานลงมาได้นะฮะ ลงมาได้ในโซนของ1970นะครับก็มีการปรับฐานได้นะฮะ
ค่ะ อืม
การอยู่ไม่หลุด1970ปิดไม่ต่ำกว่า1970นะครับในทุกวันก็ไม่ถึงว่า ก็ธรรมดานะที่เคยขึ้นไป1997แล้วลงมา1953นะอันนี้ก็ลงมาเกือบ40เหรียญนะเพราะนั้นการขึ้นไป2009แล้วก็ลง40เหรียญเนี่ยก็1970ก็ถือว่าธรรมดา
ค่ะค่ะ
ยังเป็นการปรับฐานอยู่นะครับ
อ่าโอเคค่ะ
ไปขึ้นต่ออยู่นะครับ
อ่า
แต่ถ้าปิดต่ำกว่า1970ให้ระมัดระวัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ โอเคบิตคอย ไงก็ตามบิตคอย
บิตคอยน์นี่ก็ถือว่าเทคนิคตามทองคำมานะทองคำมาก่อนนะ
ค่ะ
จะตามมาก่อนจะมาทางเดียวกันนะครับ คำแนะนำเมื่อวันศุกร์ก็คือโซนนี้เป็นโซน long นะฮะโซน long
ค่ะ
สรุปว่าโซน33655เนี่ยนะฮะ นะครับหรือในโซนของ 34,500เนี่ยก็เป็นโซน long เพื่อที่จะ rebound ในรอบนี้ขึ้นไปครับ จาก rebound ตรงนี้
ค่ะ
ของ time frame เนี้ยน่าจะ rebound ไปทดสอบ high เดิม 35,000นะฮะ โดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่นะครับ 33,655นะฮะ ขึ้นมาแล้วแท่งเทียนยาวก็ต้องมีการพัก นะการพักของรายสัปดาห์สัปดาห์นี้น่าจะมีการพัก นะครับ มากกว่านะครับที่จะขึ้นต่อเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้บอกว่าให้เล่นสั้นนะฮะ ในกรอบของนะฮะ33655กับ35,600ประมาณนี้
ค่ะ
ก็คือเล่นสั้น
อืม
ครับ ใครจะยาวเอายาวใช่ไหมจะเอายาวก็ต้องดูแล้วว่าการปิดสูงกว่า35215 stop อยู่ที่นะฮะ33950คือนี่คือแผนการเทรด
ค่ะ
ส่วนคนที่ถือมาจากข้างล่างทำยังไง เขายังให้ถืออยู่นะตราบใดถ้าไม่หลุด
ค่ะ
31,000 ก็ยังให้ถืออยู่
อืม
นะครับ คนถือข้างล่างคนที่มาเล่นแถวเนี้ยมันคนละกลยุทธ์นะ
ไม่หลุดเนาะ ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าใครเขาเข้า position ไหน อันนี้หลายคนไม่เข้าใจนะครับหลายคนถ้าเข้าใจคือมาจากนี่ ถ้าเรา take ไปแล้วอะนะฮะเราเป็นคนที่ take ไปแล้วที่35,000เนี่ย เราก็คือคนที่มาจากข้างล่างนะเราไม่ใช่มาเข้าใหม่นะต้องคิดที่ดีเรามาจากข้างล่าง ตราบใดถ้าเราไม่เพิ่ม position นะ จำนวนเหรียญที่เราซื้อ นะครับความเสี่ยงเรายังอยู่ข้างล่างเท่าเดิม นะครับเราอาจจะเป็นการ
ค่ะ
take profit แล้วกลับมาลองใหม่ นะครับ
อืม ได้เลย
ยังขึ้นอยู่
ประมาณ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ยังขึ้นอยู่นะคะบิตคอย
ครับ
แต่ว่ากรอบพักตัวในช่วงสั้นๆนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เราก็ตามกันไปในเรื่องราวของภาวะตลาดนะส่วนนักลงทุนเองที่ติดตามรายการ